เดี๋ยววันนี้จะไปปลูกยางนากับเพื่อนๆกัน ต้นยางนาของเรา อันนี้เพื่อนๆนะ ผักบุ้ง ดาวเรือง แล้วก็ต้นหอม มาแล้ว มาแล้ว เร็วๆ เร็วๆ ยางนาที่ปลูกไว้แล้ว แล้วมันโตแล้ว คือพื้นที่ที่เราจะปลูก รอบสระ นี่ก็บรรยากาศรอบๆ บอกว่าเป็นต้นยางนาที่ลงเชื้อเห็ดไว้แล้ว กำลังตกพอดี รอบนี้ปลูก 30 ต้นก่อน